สวัสดีค่ะ หมอจริงเจ้าของเพจหมอจริงเข้าใจวัยรุ่นนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Learning by Traveling with ด็อกเตอร์ จริงค่ะ วันนี้หมออยู่ที่ Disney World ที่รัฐฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นอาณาจักรดิสนีย์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศของโลกใบนี้เลยทีเดียวค่ะ ก็หัวข้อที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือ อย่าดูถูกความฝันของใคร แม้กระทั่งความฝันของตัวเราเองนะคะ Walt Disney เนี่ยเขาเกิดในครอบครัวที่มีพี่น้องทั้งหมด ห้า คน โดยตัววอลเอง วอลคือชื่อจริงนะคะ ดิสนีย์คือนามสกุล ตัววอลเองเนี่ยเป็นลูกคนที่ สี่ ค่ะ ตอนเด็กๆเนี่ยเนื่องจากทางบ้านไม่ได้มีฐานะมากนะคะ Walt Disney กับพี่ชายที่ชื่อรอยเนี่ยต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่งเพื่อที่จะไปส่งหนังสือพิมพ์ตามบ้านต่างๆ ก่อนที่จะไปโรงเรียนนะคะ นั่นทำให้ตัว Walt Disney เนี่ย หลับในโรงเรียนบ่อย แล้วก็ผลการเรียนตกต่ำแต่กระนั้นเขามีความฝันที่อยากจะเป็นนักวาดการ์ตูน เขาชอบวาดการ์ตูนมากตั้งแต่ตอนเด็กๆนะคะ แล้วก็ในตอนเด็กๆเนี่ยถึงแม้ว่าจะต้องไปส่งหนังสือพิมพ์ แต่ว่าเขาก็ยังไปเรียนในโรงเรียนวันเสาร์เพื่อที่จะเรียนเรื่องการวาดการ์ตูนนะคะ ตอนชั้นม.ปลายเนี่ย Walt Disney เป็นนักวาดการ์ตูนของหนังสือพิมพ์ของโรงเรียนด้วยนะคะ หลังจากเรียนจบเนี่ยเขาไม่ได้เรียนต่อที่มหาวิทยาลัย เขาออกมาทำงานโดยเป็นนักวาดการ์ตูน แล้วก็ทำให้บริษัทนู้นบริษัทนี้พอบริษัทนี้ล่มจม ล้มละลายก็เขาโดนไล่ออกเขาก็ไปเปลี่ยนเป็นบริษัทใหม่ จนกระทั่งเขาได้ก่อตั้งบริษัทของตัวเอง ชื่อบริษัทดิสนีย์เนี่ยนะคะที่ผลิตการ์ตูนผลิตหนัง มากมายก่ายกอง แล้วก็ได้รับรางวัลต่างๆนะคะ ค่ะสิ่งที่หมอได้เรียนรู้จากการมาเที่ยวดิสนีย์แลนด์ครั้งนี้นะคะ เนื่องจากว่า Walt Disney เนี่ยเขาเป็นคนที่เชื่อมั่นในความฝันของตัวเองสุดๆเลยค่ะ ตอนเด็กๆเนี่ยเขาไปที่สวนสนุกแห่งหนึ่งกับพี่สาวนะคะ แต่ว่าไม่สามารถเล่นเครื่องเล่นได้ เพราะว่าเงินไม่พอค่ะ วันนั้นเนี่ย Walt ตั้งใจกับตัวเองว่าสักวันหนึ่งฉันจะต้องสร้างสวนสนุกของตัวเองขึ้นมาให้ได้ แต่สวนสนุกของฉันจะต้องเป็นสำหรับทุกคนในครอบครัว แล้วก็ต้องสะอาดกว่าสวนสนุกที่เขาเคยไปมานะคะ ความฝันนั้นเนี่ยอยู่ในใจเขามาโดยตลอด แล้วก็เขาพยายามอย่างยิ่งที่จะที่จะทำฝันให้เป็นจริงนะคะ ถ้าใครที่เคยมาดิสนีย์แลนด์เนี่ยคงจะเห็นว่าจะมีคำคมติดอยู่ต่างๆ มากมายนะคะ หนึ่งในคำคมที่ เห็นได้บ่อยที่สุดก็คือ if you can do if you can dream it you can do it นั่นคือถ้าคุณสามารถฝันได้ คุณก็สามารถทำให้มันเป็นจริงได้นะคะ ลองคิดดูว่าถ้าสมมติ Walt Disney เนี่ยไม่เชื่อมั่นในความฝันของตัวเอง หรือว่าฟังความสบประมาทของคนอื่น หรือว่าดูถูกความฝันของตัวเองเนี่ย คุณคงไม่มาเห็นหมอยืนอยู่ตรง Walt Disney Land ตรงนี้ อยู่ตรงดิสนีย์แลนด์ตรงนี้นะคะ หรือว่าคงไม่เห็นอาณาจักรดิสนีย์ต่างๆ ทั่วโลกนะคะ หมอเชื่อว่าทุกๆคนที่ฟังอยู่คลิปนี้ คงจะเคยมีความฝันของตัวเองตอนเด็กๆ แม้ว่าความฝันของเราจะเหมือนหรือไม่เหมือนกับคนอื่นอย่างไร แต่ว่าถ้าความฝันเนี้ยเราปล่อยให้มันลอยไปเหมือนสายลม ไม่ได้ทำให้มันเป็นจริงเนี่ย มันก็จะเป็นแค่ความฝันที่อยู่ในจินตนาการของเราเท่านั้น แต่ว่าถ้าเราลงมือทำทำให้มันเป็นจริงเหมือนที่ Walt Disney ทำเนี่ย ไม่แน่ว่าในอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีคนมาเที่ยวสวนสนุกของคุณ หรือว่าเที่ยวในอาณาจักรที่คุณสร้างได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าเอ่ออย่าดูถูกความฝันของใคร โดยเฉพาะความฝันของตัวเองค่ะ ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืม anyone can be anything วัยรุ่นทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ หากได้รับแรงบันดาลใจและนำและคำแนะนำที่เหมาะสมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ